สวัสดีครับ มาชมแปลงหญ้าหวานอิสราเอลนะครับ แปลงหญ้าหวานอิสราเอลแปลงนี้อายุครบสี่เดือนเต็มนะครับ หลายๆท่านก็คงจำได้นะครับ ทั้งคลิปทั้งรูปภาพของ หญ้าแปลงนี้นะครับ ผมวันนี้ครบสี่เดือนแล้วครับ หญ้าสี่เดือนเป็นยังไงมาดูกันนะครับผม แปลงนี้เราปลูกที่สามท่อนต่อหนึ่งหลุมครับ ดูการแตกกอของหญ้าสามท่อนนะครับ หญ้าเพียงแค่สามท่อนครับ แตกกอได้ขนาดนี้ ครับผม แตกกอได้เยอะมากครับ นี่คือหญ้าสามท่อนต่อหลุมครับ หลายๆท่านที่ยังไม่ได้ปลูกหรือว่าลังเลใจครับ อย่าคิดมากนะครับ สามท่อนก็แค่สามบาทครับ บริการเก็บเงินปลายทางหนึ่งบาทต่อท่อนรวมค่าส่งเรียบร้อยครับผม ขั้นต่ำที่สามร้อยท่อนขึ้นไปครับ เงินสามบาทครับผม เวลาผ่านไปสี่เดือนได้กอขนาดนี้ นี่นะครับ แปลงหญ้าสาธิตของเราครับ สนใจมาเยี่ยมชมได้นะครับ อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ หญ้าสามเดือนครับ เฮ้ย หญ้าสี่เดือนสิครับ <laughs> สี่เดือนเต็มนะครับ ครับ ท่อนละไม่ถึงบาทครับ ถ้ารวมส่งเรียบร้อยแล้ว ดูการแตกกอของหญ้านะครับ เนี่ยครับ หญ้าสามท่อน แตกกอได้เยอะมากมายขนาดนี้ครับ ทำการยกล่องนะครับ ยกล่องแล้วปลูกแบบแนวตั้งนะครับ เสียบ แบบตั้ง ไม่นิยมแบบปลูกแบบนอนนะครับ เราจะนิยมปลูกแบบ ตั้ง สนใจออเดอร์เข้ามากันได้นะครับ ที่เบอร์โทรหรือไลน์นี้นะครับผม นอกจากจะมีพันธุ์หญ้าหวานแล้วยังมีพันธุ์ปากช่องหนึ่ง เนเปียปากช่อง เนเปียแคะ และก็หน้าหญ้านรกจักรพรรดิจำหน่ายครับ ส่งได้ทั่วประเทศครับ ส่งทางเคอรี่ครับ ย้ำอีกทีนะครับ เนี่ยครับ หญ้าสามท่อน สามท่อนคือสามบาทครับ แต่กอได้ขนาดนี้ครับ